คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เรากลับมาที่เกม Alien Hunter กันนะ วันนี้ผมก็มาได้ทุน สองพัน บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาโอ้มีคนยิงด้วยเว้ยเอาสักสามแล้วกันวันนี้ ไปยิงไปครับผม มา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  เดี๋ยวรอให้แบบว่ามีตัวใหญ่ๆอะไรโผล่มาหน่อยนะ อืม ไม่มีครับอุ้ยโอเคนะค่าซีโน่มาครับผมมา ไปหุ่นนรกนี่มาแล้วอ่ะโอเคโดนนี่เวลาผม ไปยิงไปเออมาอยู่มาอยู่ มาว่ะ เอาทั้งสองกระบอกไปเลย มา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  เอ้ยมาอยู่ครับผมโอเคสวยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมาโอเคอุ้ยเอเลี่ยนแตกด้วยครับผม สวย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 เอ้ยมาอยู่มาอยู่ เออหมีมาผม เอ้ยเอเลี่ยนเอ้ยไอหุ่นนี่มาอยู่นะ ถือว่าโอเคแล้วผมอุ้ยช้างติดด้วย สวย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  มาอยู่ครับผม ได้เลยอะตอนเนี้ยอุ้ยเกมแจกว่ะเฮ้ย ได้อยู่นะได้อยู่ เอาว่ะมาครับผม ตอนนี้ตัวใหญ่ไม่ค่อยมาเลยโอเคผู้รุกรานต่างดาวมาผม เฮ้ยปืนฟรีมาเก้าสิบนัดด้วยโอเค อ้าวสวยงามดิอย่างงี้ ยิงเพลินเลยครับผม ออกบ้านไม่ออกบ้านนะไม่เป็นไร มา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 โอเคได้ผมได้มาเท่าไหร่ ได้มาอุ้ยสองร้อยยี่สิบแปดก็ไม่น่าก็ไม่แย่นะครับผม เฮ้ยใครมาครับโอเค ล้างไปสวยๆ มาได้เท่าไหร่ ไม่มีตัวใหญ่ๆโผล่มาผมอุ้ยแล้วข้อสิบก็ก็โอเคแล้วไม่ได้แย่แล้วผมอุ้ยเอาว่าผู้ลุกลานต่างดาวแตกมาให้เราครับผมโอเค ถือว่าสวยมากๆเลยนะเออ ติดอุ้ยไปโดนอันนี้ โอ้ได้มาสองอืมคูณสามสิบได้มาสองร้อย มันก็ไม่ได้แย่นะไม่เป็นไรผม อุ้ยแตกเหรอ เฮ้ยมาครับผมโอเค เอาว่าได้มาสี่ร้อยครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะอันนี้ คูณสิบนะครับไปไปไปผมพยายามจะยิงไม่เกินสามพันแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้คือว่าเราได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วนะ ไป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  โอเคโอเคดอกเตอร์มาอยู่ สวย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  เฮ้ยเอาว่ะสามพันแปดแล้วผม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เท่าไหร่ หุยโอเคสี่พันแล้วครับผมงั้นผมขอพอเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราได้กำไรมา สองพัน บาทแล้วนะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะผมกับการยิงในครั้งนี้นะเกมยิงเอเลี่ยนนะผม Alien Hunter นะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ โอเคแล้วสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ